สวัสดีครับ ผมมวยหูเอริฟเนียซาวน่าเอาไปใช้นะสมาชิก วันนี้ก็จะมาให้มวยรักมวยชอบนะครับ วันนี้นับศึกมวยไทย <coughs> พลังใหม่นะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 2 for you 24 นะครับ มวยรักมวยชอบผมคู่ที่หนึ่งไปกันเลยนะครับ ระหว่างเจ้าเด่นพึ่งหลวงสอนนฤมล ก็เป็นมวยขวานะครับเตะหนักต่อยแรงเข่าในมีลูกไล่แขนขวางหน้านะครับ วันนี้ว่าเจ้าไซบอกโรงเรียนกีฬาธรรมศาสตร์รังสิตก็เป็นมวยเพศเปิดเกมบู๊ดุดันนะกล้าแลกกล้าสวนนะครับ แต่ว่าความเป็นมวยน้อยกว่านะครับคู่นี้นะครับฟันธงไปที่เจ้าเด่นพึ่งหลวงนะครับ แล้วก็คู่ที่สองนะครับ สิงห์เอกมัยสิทธิ์กำนันเหน่งหรือบังมัดคลองตัน ก็เป็นมวยขวาตั้งรับจับทาง มีลูกดักเตะดักต่อยดักศอกนะครับ วันนี้พวกเจ้าสายฟ้านักสู้ยิม ก็เป็นมวยเพศฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายเข่าในมีลูกไล่แขนขวางหน้าฟันศอกนะครับคู่นี้ฟันธงไปที่เจ้าสายฟ้านะครับ คู่ที่3นับสมานชัยสอสมหมาย ก็เป็นมวยขวาเปิดเกมเตะหนักต่อยแรงกล้าแลกกล้าสวนนะครับ วันนี้พ่อเจ้าบินลาดินสอบุญสวัสดิ์ก็เป็นมวยเพศเตะขาต่อยหมัดจอยางปั้มรัดฟัดเตะปอดใหญ่ปลายแรง คู่นี้นะมีโอกาสไม่ครบยกด้วยกันทั้งคู่นะครับ คู่นี้ฟันธงที่เจ้าสมานชัยนะครับ แล้วก็คู่เอกของรายการนะครับ เด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทอง ก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะตั้งบังโต้ปั้มรัดฟัดตีวันนี้พวกเจ้าใจสิงห์สิทธิ์นายกพันศักดิ์ก็เป็นมวยเพศ เตะขาต่อยหมัดจอยางอ่ะโป้งนับน็อกนะครับ เคยชนะมาแล้วนะที่วันลุมพินีนะครับคู่นี้นะฟันธงวิเจ้าใจสิงห์นะครับ อย่าลืมนะฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ทีมงานมวยONEFIGHTนะครับ ส่วนท่านใดอยากจะลุ้นมวยเชียร์มวย หรืออยากจะได้ข้อมูลมวยแบบเต็มๆก็แอดไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยนะครับ วันนี้จากลาไปเลยครับ สวัสดีครับ